วันนี้นะครับเราจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนของ TOYOTA SIENTA นะครับ การปัดน้ำฝนหน้าของ TOYOTA SIENTA จะเป็นเบอร์ 26 4พอดีผมซื้อมาแล้ว อันนี้ผมเคยเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็เคยใช้ของเดิมเปลี่ยนยาง ผมลองทุกอย่างแล้ว ใช้ของเดิมเปลี่ยนยางหรือซื้อใหม่ เอาง่ายๆ ถ้าไม่ซีเรียสผมมาซื้อใหม่ เปลี่ยนทุกปีจบง่ายกว่าครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนยางให้เสียเวลาด้วยวิธีการขั้นตอนง่ายๆครับ ก็ ยกก้านขึ้นมานะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน ของเราจะเป็น ตัวปลดแบบนี้นะครับ ก็ให้แค่กด ปุ๊บ แล้วดึงขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมมือเดียวโทษทีผมอาจจะไม่ถนัด ปุ๊บ ก็ออกมาแค่นี้ ของเราขาของเราจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเราจะเป็น ขาแบบนี้ครับ จะมีรถไม่กี่รุ่นที่ใช้ อันนี้ผมก็ตัวใหม่ ตัวใหม่มาปุ๊บ ผมก็แค่ กด กลับเข้าไปปุ๊บโทษนะครับพอดีมือเดียวโทษที กดกลับเข้าไป แล้วก็ดึงยางสีขาวออกที่มันติดมา แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนทำอย่างนี้สองข้างครับ วิธีการเปลี่ยนก้านน้ำฝนเซียนต้าแบบง่ายๆครับไม่ยากครับใครๆก็ทำได้ลองดูครับผม